ยังบ่ได้เตรียมพร้อมอย่างเลย
เนี่ย
ครับบ่ได้มั่งบ่ค่ะ
บวชบ่อยากมั่งอ่ะ
อะไรเตาอะ
นี่กระท่อมอันนี้
เอาบ่มั่งก็บ่มั่งเนาะแล้วแต่เจ้าของเฮือนบ่ได้คัดใจได้พี่น้องผู้สอบท่านนี่ก็ แม่นมันง่ายไว้ให้เพิ่นแหน่เบิ่งหากมันตื่นงุยงุยไปคือนี่โอ้ย
หนักอะไรเนาะ
เว้าแต่ดองอีกก่อนขอเจ้า FC สิด่าหัวจ้ะ
เทียบอะไรเชือกมัน บ่ได้มันจูบ
เบิดขี่ในเท่า
เป็นงามเลย
ผมหลุดอยู่เลย เงียบไปเงียบไป
ต้องให้เข้าห้องน้ำพอดี
ทำกัน
เด้กับบริคุ้งเด้เด้
บ่คง
นี่พอดีนี่
พอดีเอาดันห้องพอดีเลย
2.40 เมตรว่ะ
ดินบล็อกเนาะ
ถึงบอกห้อง
แม่น
บอกแล้วตอนนี้มันชี้เงี้ยๆแล้วพอดีจับปุ๊บนะ
ใช้ไปได้เลย
มีว่า
โอเคน้องพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพมาในเช้ามื้อนี้ก็ อยู่บ้านนาแพคือเก่าพี่น้องเอ้ยปุ้ยเนาะแสดงว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งขนาดเมื่อคืนนี่ ได้ว่าได้เต็มคุเต็มว่า โตกแท้พุ่นทางนั้นก็ได้ ใช้ เนาะเมาช่วยกันนะเนาะ
อาหารเธอ
<laughs> เบิดแล้วปะ
หมดเลย
ยังแล้วบ่
มาอันนี้ได้เอามา
เดี๋ยวมันนี่ก็ถือเอาไปกินแล้วแหละ เพิ่นเอาให้เมื่อวานนี่ อ๋อต้องแขนจนโก้งไว้ผู้ใดก็ได้ แต่ว่ากำลังก่อยปูนเทพื้นอยู่ผลทื่นลงมาพอแห้งเนาะ
เตรียม รถไม่ได้ลงอยู่เลย
โอ้มีรถคนคาด้วยนี่
ระลงนั่น
อยากลัดนี่แหละเพิ่นเห็นนะถือ เครื่องบลุงตุงติง
เด้ดี
อ้าวเว้ยไปพุ่นแล้วบ่น่ะ
เพิ่นไปเฮือนน้องปลาก่อนเพิ่นว่า มาได้เนาะพันกระปุ้นเบิดปลาได้เด้อ <laughs>
ไปเอิ้งเขากินปะเด้อ
เอา เนาะ โอ้ของน้องโม มาขอท่าชี ยังไงล่ะบาดตานุ่มตื่นแล้วบ่ตานุ่มนี่
ตักเสียนชื่อทางหน้าบ่
มาคือยังคือเก่าคือยังเหมือนเดิมทุกอย่างวะ
พูดเลยดิ
ฮะ บ่ได้เฮ็ด เอาเนาะมือกล้องเฮา
นะจะอธิบายให้ฟังเลย
เอาพี่น้องเอ้ย อย่างใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้ออย่างใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะก็ตามคำสัญญาพี่น้องเอ้ย พอเว้ากันว่าหลังจากเนาะเลิก แล้วทัวหัวดีเรื่อง เฮ็ดบุญเนาะประจำปีพี่น้องเอ้ยขึ้นแต่ใช้บาตรหยาดน้ำก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันพุธตามที่ตกลงกันไว้ มาเทกันเปื้อน เอื้อนชาวต้าเนาะ ซื้อ แนวพันธุ์ กระปุ้นมาสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า เบิดนี้ กับ ในนี้เนาะ ปลาซาบโตพี่น้องเนาะปลานิล แม่อ้อยเพิ่น จัดใหญ่จัดหนักให้มื้อนี้ เบิดอยู่ 534,000 กีบพี่น้องเนาะ ถือว่า ทำสิกินนะมื้อนี้นะ ไปตัวนี้เอาไปห่อยไว้ นี่ห่อยไว้พี่ก่อน ทีแล้วเพราะว่าทางนั้นเขาสิไปเทพุ่นเด้หน่อยสิเข้าบ่ได้ ห่อยไว้แถวสิบ่ล่นปุซะบ่เนาะ เอาไว้บอน มันใจก่อน นี่ปุลงเลยโอ้ยเรียบร้อยเลย
ตกเลยทำอะไรไม่ได้นะครับ
ฝนตกบ่ โอ้ เนาะ
เดี๋ยวผมยังธุระนี่
ยังมีธุระ
เอาไม่รอ
โอ้ เนาะโอ
แกงให้ละโงกกิ้นได้ไอ้ยังอยู่โดยสบายดี
ยเอาสบายดีชาวต้า ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอย่างเลย
เนี่ย
ครับบ่ได้มั่งบ่ค่ะ
บวชบ่อยากมั่งไอ้
อะไรเตาละ
นี่กระท่อมอันนี้
เอาบ่มั่งก็บ่มั่งเนาะแล้วแต่เจ้าของเฮือนบ่ได้คัดใจได้พี่น้อง
ผัวบ่อยากมั่ง
ดึงเอาบรรยากาศเอาเจาะปูนอก
แม่น แต่ว่าบ่มั่งก็มีแต่ บัดยามเทแล้วฉันบัดตัดก็ตัดเสามันแล้วก็เอาปูน ถม เนาะ
นั่นก็ได้ เอาให้เป็นน้ำสร้างไว้แล้วนะ
นี่แหละมีแต่ ตีแบบมานี่แล้วได้ไม้อันกระพอกกระพาเขาก็ยังอยู่
ไม่เส้นมันแล้วหวาน มันแข็งดีมันต้องนั่นมันแทะเซา
เนี่ย ใด ก็แล้วก็แทกเอาตามเม็ดนั่นแหละลุง2 เมตร 40
มาจีนะ
2 เมตร 4ใส่รถไปล็อกคอว่าเบิ่งเอาออกดู
อยากกินข้าวแท้
โอ้นี่ของน้องมูบ่ถาต้านี่นะ
โดยเอามาทาให้เพิ่นเพราะว่าสีเฮามันเหลืออะไรอยากทา
โอ้ มันยังเหลืออยู่แมนสีเขายังเหลือ
ก็เลยทาให้น้องโม
เย็นว่าเพิ่นบ่อยากทุ่มดอกท่าใช่ดอก
บ่
งามเลยเด้บัดนี้มันก็ขึ้นแล้วแหละต้องอยู่นี่ คักแล้วแหละฮะ ว้ากินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินแล้ว
หากอาบน้ำเช้า
บ่ มายังคูดเจ้าของบ่นี่
โดย
เอ้า
ขูดหน้าเอง
สร้างเป็นท่านอบัดนี้ นี่ก็คัดแล้วนี่คือบ่เปลี่ยนแน่
โดยเหลืองผูกเหลือง
ลุงขึ้น บอกเลขบ่เท่าได้ไหม บอกเลขบ่เท่าเด้อ บอกเด้อบอกเด้อ
ซื้อพันกระปุ้นได้หมดเลย โอ้
นี่สตาเอ้ย ตามคำสัญญานะ มีแต่ตะดองคอยแหละตัวคอยโอ้ตะดอง แต่อย่าโทษคอยได้เด้อ เพราะว่า ของว่าบ่อยากเอาออกเองได้ น้อยๆที่ว่า บ่ค่อยบ่ เอาออกเอาหยังให้ได้
เฮาหาว่าอยากให้เอาออกปวดบ่อยากเอาออก
ฮะ ถ้ามาออกก็มันบ่ทันได้เพื่อมั่งเพื่อหยังนี่
ปวดว่าบ่อยาก บ่ปวดบ่ให้มากบัด
<laughs>
อ้าย
เอามันเอาไม่ใช่แล้วจังบ่ผิดกันพี่น้องเนาะ จังน้อยผู้นึงอยากมั่งผู้นึงบ่อยากมั่งแล้วมันผิดกัน ครอบครัวเดียวกัน ได้ชัด
ตีกันเลยนะสองคน
นี่ก็ชอบทุ่งก็ชอบท่านนี่ก็ แม่นมันง่ายไว้ให้เพิ่นแหน่เบิ่ง หากมันตื่นงุยงุยไปที่นี่โอ้ย
หนักกันเลยเนาะ
เว่าแต่ดองอีกคนขอเจ้าเอฟซีสิดาหัวจ้ะ
<laughs> อดบ่ได้เลยเนาะตะดองเนี่ย
ข้าวเห็นอยู่ว่าฉันเกลือ
เอฟซีสิได้หัวจักสิดอก ว่ากันมื้อนั้น ว่ะ อุ้ยมันยังขี้เกียจโอ้ยตกใจเบิด ง่ายๆเบิดแล้วขู่แข้งเองเข้ามานะมันนี่
ยังขี้งัวอีกอันนี้
เออหมูเขาควาย อยู่น้ำตาพอเนาะ
แล้วง่ายมาบ่ให้กินครับพี่ดาบัดนี่
ใหญ่มาบอนสะอาดไปเด้อ
บ่เวียด หาในบัดนึง มาหามเตียงเด้อเฮา หามมาไว้บนก่อน
เดินไปเนี่ยคุณบ่
โอ้ เอาไปไว้บนนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดเด้ นี่เฮาต้องได้เทส
เดี๋ยวสนุ่มใช่แจ็คเนาะเอานี่เราไปนี่ไปได้คนนี่ครับ
ยังวะ
เราไปซี่ชั่วไว้ได้คนนี่นะ
เอ้นี่แต่ข่อยจังอดว่าบ่ได้นะ
โบนเอาแต่เอาไว้ลุมพี่นั่นนี่
ดีป่ะโอ้ ครับ จะจึง มาบ่เยอะรีบหามก่อน
มันแต่บ่นุ่มแล้วสิให้ง่ายอยู่จังแล้วนะมันนี่แบงค์ได้ที่บ่
ให้เว้ยให้เว้ย
เนาะ
ให้เว้ย
เอานี่แหละ
ว่าเอาคุ้งตัวนี้เลย คุ้งตัว เฮ้ย เป้าให้เออ เป้าให้เด้อ
เบิ้งสิไปหยอกหมอน้อยนั่นนี่
เยอะเยอะ
โอ้ย
เยอะแน่
ยังคนไม่เรียกให้เว้ย คนไม่เรียกนี่ ว่า
ไง
ไว้ เงียบเงียบเงียบ เงียบ เงียบแล้วบอกว่านี่ ยังหิวป่ะยังหิวป่ะ ว้ายเฮ้ย เบิ้งเช็คก่อนใส่เบิ้งเรียบร้อยกินได้เดี๋ยวเบิ้งกลาง หัวเหี่ยว อ่อนรัวเรียอยู่
ขักเดี๋ยวได้กินครับ <laughs> สาวไรคนโก้ เฮ้ยให้ยีให้
เห็นรถเห็นรถลุงเพิ่นเนาะวันลุงเขาเนาะ
เอ้ย
จับเงินถิ่มแต่ไกลแล้ว
เป็นตีนจับไม่ได้ว่าเดี๋ยวได้อีก
อ่อนแห้งหลี
เพราะว่าฝนตกอยู่พุ่มก็ตกคือกันตกก็แม่นใช่เห็ดพุ่มฝนตก
เอานี่อุ้มคือผู้นั้น
เดี๋ยวคือ
บัดฝนบ่ตกแล้วเฮ็ด
เนาะเดี๋ยวคือเก็บท้อง
นั่นน่ะอุ้มมันแม่งก็ต้อง
เนี่ยโอ้
บ่เก็บถุงไงนึงไปไหม
โห โอ้เอา
ตีแน่ตีแน่
เช็ดน้องต้นกล้า
ทันบ่ทันบ่
เดี๋ยว
ดีแล้ว
โอ้ฮ่าฮ่า โอ้ทันได้แข่งนิดนึง โอ้ตัวใหญ่ครับ
มือแรงนี่แหละ
มันไต่ขึ้นเถียงระวังเด้อ
แม่เอ้ย พ่อแม่เราถีบแล้วเฮ้ย คุณลูกเนี่ยก็ไม่เป็นอย่างที่ฉันพูดเลย ยังเหงางัวแล้วผูกหนีบ่
บ่มันแล่นเข้าบ้านเนี่ย
เอานอนลูก ต้องหายเด้อ คุณดู
เฮาบ่ปั๊บแล้วมันเปลืองปูนเปลืองแห่เฮาไม่นั่งดอก
โทรมาแล้วเขาบ่มือ ล้างสีกับเปื้อนเลย
ไป
บ่เชีย
เออ
อู้ บ่เอาเบิ่งเอาอันยาวิเศษให้นี่
เด้อยาวิเศษ
เศษเต้าเหรอคนนี้
เอากินแน่
อย่าลบว่ะ กินนู่น
ไปยืมล้ออยู่
อู้ให้เลย
เอาคู่ตักผ้า
นอนคนมีเวียกมีงานน่ะเฮ็ดจังบ่ กินแล้วก็นอนเด้อ ต้องให้ดอก เจ้าความเงินค่าถือว่าเป็นการดี กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน โอเคนะรู้เรื่อง ย้ายครับ
นี่แล้วนี่ละต่ำ เอาเรียนพอ
นอนนอนนอน ต้องทำฮีดอก นอนนอนพี่ใหญ่บอกนอนเลยนอนเลย
อันนี้เงี้ยงไว้เนาะพ่อตา
ฮะ
เงี้ยงไว้เนาะ
เออเงียงพี่ละน้ำจังไหลไปเนี่ย
เงี้ยงไว้
มันค่อยไปถึง
ตวนนะครับ ทู
จกจกไว้ผมเดี๋ยวดิ เออคุดเชียง
มีอุ้มแล้วเคยอุ้มแล้วบัดนี้
โนโนข้าไม่อุ้มเลยนะ ทางชอบอุ้มมาเป็นเดี๋ยวอุ้มเอเดียอยู่
ทางเทิงมันจะเคาะเราจะลุ่ม ถอยไกลชิมัง
ได้นี่บ่
เออวางอย่างนี้บิดบิดของตี
แล้วก็เอาเสาเป็นแบบไปเลยเนาะนี่
เออ
มันยังไง
ก็ดีจี้แล้วห่อง แนบเขาพาลายก็บ่แกะบ่ขึ้น
เออเอาแต่ถ้าว่าเขา ท้าแทกไว้นะ2 เมตร 40มันกะ กว้างหลายรูปเจ้าได้บาทนี่
ไปลุกเทอยู่แล้ว
เออ
ลุกลุกรู้จัก สตาร์บ่ลุก
แล้วก็
มันแต่สาต้าแล้วสิลุก
เออ
เทเราหลายพวก
ลายบ่สตาร์ไม่ได้เดินได้บาน
อืม
เราลุกอ่ะ
ลาย
ไปจัดงานดองแล้วเลย
เออ
เงินของลูกชายไปก่อน
ดองลูกชาย
บ้านจะมาแต่งให้บ่
เอาพวกสองผู้ให้เราทอดเราเผาเนาะมันยากเนาะ
เทแล้วหรือมากอ้อมหลัง นั่นแหละ
ต้นเหนียว
โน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 
อ๋ออะไรต้น
ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ออกก็เฮ็ดได้หยัง
มันตัวนี้ตัวมันขึง อ๋อได้รถตัวเดียวรถ
มันเงียงได้แต่นั้นเนาะ
มันคำได้
แม่นบ่
แม่นบึก มันดิ เอา
ได้ไปเอาออกลิ้นก็บ่ได้ออกง่ายไปเลยจังลุง
เสียบอันนะเชือกมัน จูบ
รถขี่ในท่อ
เป็นงามเลย
โอ้ผมดูดอยู่เลย เงียบไว้เงียบไว้
ต้องให้เข้าห้องน้ำพอดี
เนาะ เออ ดีใช่ก็ได้มาเขี่ยลง
เลือดแล้วบัดจะเลือด เดี๋ยวใส่ปั๊บ แล้วต้องพัง
เออบ่แล้วเลย บูดอยู่หั่นแทบเลย มื้อนี้นี่ ทางเบ้ากระดำเพิ่นสิเป็นลูกมือเพิ่นบ่ เอาสิเป็นเลยสิได้เป็นมือกล้องเองได้คลิปหน้านี่เนาะ
มือบนลุกปู เอามาตามรถ
เพราะว่าทางเพิ่นบ่ได้เอาอันนั่นมาเด้ผมได้ยินว่าสุมเจ้าว่าสิฮับ
บ่อนบ่ ตะลุมไปแล้ว
เดี๋ยวได้อ่ะ
ฮะยังไงเนาะ จะเมื่อยก้อนบาดนี่
เมื่อยรถเป็นมือกล้องเอง
เป็นมือกล้องเองแล้วบาดนี่มาบาดนี่ฮะ เกือบกันลักเอาเกือบเท่ามาให้อย่างดีฮะ
ลักมาแล้ว
ลักกันมาแล้ว เห็นว่าผสมปูนใช่หรอก
ลงไม้ลงมือเนาะ มาฮอดก็ไปลีโลพี่น้องเลย
โอ้ผมจะไปกินพันกระปูนบ่เวียด
โอ้
เนาะเบิ่งว่าหอยแย่กันเทินอยู่ แต่บ่แล้วบ่ได้กินว่ะ
พี่น้องเลย ยังสามตัวคุณบ่นี่
สามตัว
กินจนตายปวดเร็ว
ที่เอิ้นน้องหมอกน้องหมูมาได้ฉันเนาะ
โอ้ทางหมอนุ่มสบายดี เรียบร้อยเนาะอันนี้คือเก่า คนงานทำบ่ได้มาเพิ่มบ่ทาง
เอ้ยว่าวัน
บ่นุ่ม
กับบ่าวัน
บ่จิต สบายดีทำกระดำ
โอ้ยเอา เอาก็เลยแท้เนาะ
ไม่กำใหม่
เดี๋ยวปรับปรุงดินบ่นะ
รับมันเปลี่ยนก่อน
นี่ละ
เห็นบ่ตาฮอดพุ่นบ่นะ
2.40 เมตร นี่แหละเสาตัวนี้แล้วตัวนี้นะ แต่ว่าทางนั้นกับ ทางนั้นเขากับปัญหาเขาคุ้งก็เจ้าจับกล้องให้เพิ่นนี่
ยังอยู่บ่
ยังแหละ เพราะว่าถ้ามาเอาเข่าคุ้งชาวหลายมันกับบริเนาะ
แกะแบบบ่ ยังมาห้องนะ
เก็บแบบบ่ได้คั่นเอาเขาพู
ตัดแป้น พอแล้วเงียงๆพอแล้วปล่อยปูนได้เลย
คุยเล่นอ้วกกันบ่
ก็นะเป็นปล่อยไว้วังนั้น
ทำกัน
เด้กับบริคุ้งเด้เด้
บ่คง
นี่พอดีนี่
พอดีเอาดันห้องพอดีเลย
2.40 เมตร
ดินบล็อกเนาะ
บล็อกห้อง
แม่น
บ่ได้ตัวนี้มันสิเงียงๆแล้วสิจับบ่ได้
ใช้ไปเลย
เอาสีเงี้ยงๆเต้ยไปนะถึงชั้นละ น้ำบ่ไหลมันก็โพดโหยเนาะ
บ่ว่าไอ้ติ
บ่แห้งเชื่อ
คือเทกันเปื้อนเฮาบ่จำเป็นสิแบบว่าเฮ็ดมันอันนี้ปานใดก็ได้ดอกเฮ็ดให้น้ำไหลสะดวกเอาได้
เอานี่
พอดี
เอ้ยครับกันยัง นี่เนาะตัวนี้ก็เบิ่ง
บอก
ป้าย่านแต่กี่เข็บแล้วใหญ่ครับ
ไปทันสบาย
ผู้มันเข้าไปกระสอบหั่น
เข้าพรมลูกเด้อ
ป้าบ่แม่นว่าบ่ต้าเว้าใดขนาดงัวยังสลบเลยพี่น้อง
สองตัวเลย
ป้า พิษมันบ่ได้ธรรมดาได้เข็บนี่
ใหญ่ปานนี้ กัดคนก็เลือดสาไปเนี่ย
ชาวว่าไม่งอดนี่ช้ำนึงกี่เข็บนี่โป๊ขนาดงัวนี่เนาะยังล่มตึงแล้วได้น่ะ
นอกอย่างเดียว
นับประชายังคนน้อยๆนี่
บ่พอแล้วเหรอว่า พอสะมีแต่ว่าเอาปูนเอาหยังมาลงรถเนาะ
ปูนลงแล้วแหละลงกองนี่ปูน
เจ้าเต็มที่อยู่ได้พอมื้อนี้เจ้าเป็นกรรมกรเพิ่นเด้อ
นี่เด้อเอาวางนี่แล้ว
เจ้าอย่าลืมมาว่าบ่เป็นกรรมกรได้ ต้องฟังคำสั่งเพิ่นได้มื้อนี้นะ
พอแล้วนี่เอาใช้ลงบาน
10 ล้อพุ่นน่ะเนาะ
เป็นกับเป็น
เอาบ่ได้ว่าเฮ็ดช่วยชื่อได้มื้อนี้น่ะ
เพราะมื้อนี้เพิ่นมีชิดสั่งเจ้าได้มื้อนี้
แม่น คนเพิ่มเนาะเอาเพิ่มเอาเพิ่มพี่น้องเอ้ย มีรถบ่
นี่ชาต้ามันแล่นเข้าบ่นี่
เออมันเอาไปอยู่นั่นเนาะ
ตัวใหญ่เชอะ ป๊า
ท้องโตเลย
โชคโตเลยบ่
ตีทันตัวหนึ่งเลย
เหลืองเฮ้อเฮ้อเข้าไปก่อนนี่
เกือบตอดมือเฮาน่ะมั้ง
เทตัวนี้แล้วแล้วก็จังพักเที่ยงนะพี่น้องพักเที่ยงทั้งนั้นหอมแค่นี้ รอบ ทองโยก <laughs> รอบทองโยก
ก็ได้มันจะเต็มไว้
สอง
ปูนเท่านี้ น่าจะพออยู่ที่เนาะ
ข้างนี้10ดิ ข้างนั้น5 5 10 3พอดี พออยู่หรอก
พอเยอะเนาะ คือทางนี้ นี่กันเนาะยังบ่ไล่ปั๊บไล่หยังครับโอ้ยแต่นุ่มเว้ย บอกไว้ตั้งแต่มื้อนั้นพี่น้องเนาะ น้ำบอกแล้วก็อยู่แต่บัดมานี่หลีมามื้อใดก็เปงเชงคือเก่า
แล้วเอง
ฮะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ จบคลิปก่อนค่อยก็ได้เนาะมัน
ที่บนนั่นแล้ว
เวลานาทีก็
นักปานใดดอก
ยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่
ยายเป็นกองเลย
เอาไว้พบพ่อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ทาง บ่าวจิตบ่าวกำกระดำเพิ่นเนาะ เป็น ลูกมือให้กับเขาลุงช้างเพิ่นก่อนว่าซั่นเนาะ หาเงินก่อนเพิ่นว่าพอได้อันบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวตาจับเองก็ได้ดอกกล้องนะวะ ฮะจังใดก็มื้อนี้เนาะก็ ขอบมกขอบใจทางแม่อ้อยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่ว่าฝากเงิน มาเนาะให้เลี้ยง ให้อยู่นะกินมื้อนี้ก็ทางสาวต้าเรือทาง ทุกคนแหละเนาะพี่น้องเนาะอยากกินพันกระปุ้นว่าซั่นเนาะอยากกินพันปลาพันกระปุ้นพี่น้องเอ้ย ก็เลย ซื้อ มาเนาะปลา3โตพี่น้องเอ้ยกระปุ้น2 กิโล แล้วก็ผักหญ้าขาหุ่นต่างๆพี่น้องเนาะ กะเนาะจังใดก็ขอบมกขอบใจแม่ละลายขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเด้อเนาะกะหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเรื่อง เสาตอก เรื่องเสาตู้ กระถอกกระเทิบเสียนั่น สาวนุ่มบ่าวนุ่มบัดบ่อยากมากเนาะชาวต้าบัดอยากมากนะบ่าวต้าเลยว่าเอ้าจังซั่นแล้วบ่ต้องเถียงกันดอกบ่มั่งก็บ่มั่งจักหน่อยสิผิดกันว่าซั่นเอาตามนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย